สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกบทวิเคราะห์บอลชิ้นหนึ่งกันดีกว่าค่ะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เอ่อ ไม่ใช่แค่ในแง่ของฟุตบอลอย่างเดียวนะคะ แต่มันเกือบจะเป็นกรณีศึกษาเรื่องศิลปะของการเล่าเรื่องเลยก็ว่าได้
โอ้โห น่าสนุกเลยครับ
เราได้บทวิเคราะห์เกมพรีเมียร์ลีกคู่ใหญ่ค่ะ ระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลที่จะแข่งกันวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มา มาจากเว็บไซต์ morroc ดอท เน็ต เขียนโดยคุณเฮียยอน Morroc แต่เป้าหมายของเราวันนี้ไม่ใช่การมาหาว่าใครจะชนะนะคะ แต่เราจะมาแกะรอยกันว่าผู้เขียนเขาสร้างเรื่องให้เราเชื่อในคำทำนายของเขาได้ยังไง เขาใช้ข้อมูลอะไรมาปรุงแต่งแล้วนำเสนอออกมาแบบไหนให้น่าคล้อยตามสุดๆ
อืม ซึ่งประเด็นเรื่องการนำเสนอนี่เห็นได้ชัดตั้งแต่แรกเลยนะ เพราะว่าภาษาที่เขาใช้มันเป็นกันเองมากเลยครับ เหมือนรุ่นพี่คุยกับรุ่นน้อง ไม่ได้มาในโทนวิชาการจ๋า ซึ่งมันก็ชัดเจนว่ากลุ่มเป้าหมายคือคนในแวดวงการเดิมพัน ที่ต้องการความรู้สึกเข้าถึงง่าย เชื่อใจได้ คือการสร้างความสนิทสนมแบบเนี้ย ถือเป็นเครื่องมือชิ้นแรกที่เขาใช้เลย ก่อนที่จะเริ่มป้อนข้อมูลให้เราด้วยซ้ำ
อ๋อ เหมือนสร้างความรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันก่อน ค่อยๆ ดึงเข้ามา เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ เขาเปิดเกมมายังไงคะ
เขาเปิดมาได้ทรงพลังมากครับ แทนที่จะเริ่มด้วยความเห็นส่วนตัวนะ เขาโยนไพ่ใบใหญ่ลงมาก่อนเลย นั่นคือผลการทำนายโดย เอ ไอ
โอ้โห มาสายเทคเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เขาบอกตัวเลขมาชัดๆเลยว่า จากการคำนวณของ เอ ไอ เนี่ย อาร์เซนอลมีโอกาสชนะสูงถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วน Liverpool มีแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
โห หกสิบเอ็ด ต่อ สิบเจ็ด นี่มันมันต่างกันเยอะมากเลยนะคะ เปิดมาแบบนี้ใครเห็นก็ต้องเอนไปทางอาร์เซนอลก่อนแล้วล่ะ มันดูน่าเชื่อถือดูเป็นวิทยาศาสตร์จับต้องได้
ใช่เลยครับ ประเด็นนั้นสำคัญมาก มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า anchor หรือการทิ้งสมอในใจของคนอ่านไว้ตั้งแต่ประโยคแรกเลย เหมือนเขาปักธงไว้ก่อนว่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่ความเห็นลอยๆ นะ มันมีข้อมูลจากคอมพิวเตอร์มารองรับ เพราะคนอ่านเชื่อแบบนั้นแล้วเนี่ย ข้อมูลส่วนที่เหลือที่ตามมา ก็จะถูกตีความผ่านเลนส์ที่ว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าไปโดยปริยายเลย
น่าสนใจมากค่ะ แล้วพอเขาทิ้งสมอด้วย เอ ไอ เสร็จแล้วเขาพาเราไปไหนต่อคะ
จากนั้นเขาก็พาไปดูข้อมูลในอดีตครับ คือสถิติการเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุด หรือที่เรียกกันว่า head to head ซึ่งข้อมูลดิบๆ ที่บทความให้มาก็คือ อาร์เซนอลชนะ หนึ่ง Liverpool ชนะ สอง แล้วก็เสมอไปอีก สอง ครั้ง
เดี๋ยวนะคะ สถิติ ห้า นัดหลังสุด Liverpool ชนะ สอง อาร์เซนอลชนะแค่ หนึ่ง แต่ตอนแรก เอ ไอ บอกว่าอาร์เซนอลมีโอกาสชนะตั้ง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เอ๊ะ ดิฉันเริ่มเอะใจแล้วว่าตัวเลข สอง ชุดนี้มันดูขัดขัดๆกันอยู่นะคะ เหมือนเขาเลือกจะมองข้ามชัยชนะของ Liverpool ไปหน่อยหรือเปล่า เพื่อให้เข้ากับเรื่องเล่าของตัวเอง
นั่นคือจุดที่เฉียบคมของการวิเคราะห์นี้เลยครับ แทนที่เขาจะยอมรับว่าสถิติ Liverpool ดีกว่า เขากลับสรุปด้วยสำนวนของเขาเองว่า กินกันยากจัด ซึ่งมันก็จริงในแง่ที่มีผลเสมอถึง สอง ครั้ง จากนั้นเขาก็ชี้ไปอีกประเด็นหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในสถิตินั้น คือทีมที่ได้เล่นในบ้านมักจะได้เปรียบเสมอ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเขาเบี่ยงประเด็นจากใครชนะมากกว่า ไปเป็นใครเล่นในบ้านแล้วได้เปรียบแทน
ถูกต้องครับ แล้วเขาก็ตอกย้ำเรื่องเล่านี้ด้วยการยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนขึ้นมาเลย คือการพูดถึงชัยชนะครั้งล่าสุดของอาร์เซนอลที่เกิดขึ้นในบ้านตัวเองด้วยสกอร์ สามต่อ หนึ่ง เขาเลือกไฮไลท์เกมนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะ เพราะมันสนับสนุนเรื่องความได้เปรียบของเจ้าบ้าน ที่เขาเพิ่งสร้างขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
โห นี่มันคือการเลือกหยิบข้อมูลมาเล่าแบบชัดๆ เลยนะ คือข้อมูลชุดเดียวกันแท้ๆ แต่เขาสามารถบิดมุมมองให้เข้าทางกับธงที่เขาปักไว้ตั้งแต่แรกได้ สุดยอดจริง ๆ
นี่แหละครับ คือศิลปะของการตีความข้อมูลเพื่อเล่าเรื่อง หลังจากวางรากฐานด้วย เอ ไอ และบิดมุมสถิติในอดีตให้เข้าทางแล้ว ทีนี้ก็มาถึงหัวใจสำคัญที่เขาจะใช้ปิดเกม นั่นคือฟอร์มการเล่นในปัจจุบัน
แล้วตรงเนี้ยล่ะค่ะที่ดิฉันว่าเรื่องเล่าของเขามันทรงพลังมาก เขาใช้คำบรรยายที่เห็นภาพสุดๆสำหรับฝั่งอาร์เซนอลเขาบอกว่าฟอร์มกำลังโหดจัด ชนะรวดมา ห้า นัดติด แล้วดูคำที่เขาใช้สิคะ เกมรุกเปรียบเหมือนเครื่องจักรสังหารทำงาน ส่วนเกมรับก็หลังบ้านแข็งโป๊ก พอได้ยินแบบนี้คือเห็นภาพทีมที่มันไร้เทียมทานไปแล้วนะ เราแทบจะลืมไปเลยว่าทุกทีมมันมีวันที่ฟอร์มตกได้
อืม ซึ่งภาพที่ดูแล้วอารมณ์พวกนั้นเขาก็ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เขามีข้อมูลผลการแข่งขัน ห้า นัดล่าสุดของอาร์เซนอลมา list ให้ดูด้วย เช่น ชนะบอร์นมัธสามต่อ สอง ถล่มแอสตันวิลล่า สี่หนึ่ง ซึ่งสกอร์พวกนี้มันยิ่งตอกย้ำภาพของเครื่องจักรสังหารที่ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำให้มันชัดเจนขึ้นไปอีก
จริงด้วยค่ะ แล้วพอตัดภาพมาที่ลิเวอร์พูลนี่คือหนังคนละม้วนเลย เขาบอกว่าฟอร์มช่วงหลังออกทรงไปหน่อย แถมยังดูจะแผ่วเทาอีกต่างหาก แล้วก็วิจารณ์ลงรายละเอียดเลยนะคะ ว่ากองหน้ายังฝืด กลางสนามยังไม่นิ่ง คือสร้างภาพของทีมที่กำลังมีปัญหาภายในอย่างชัดเจน
และจุดที่น่าสนใจที่สุดอยู่ตรงนี้ครับ เขาใช้หลักฐานอะไรมายืนยันว่าลิเวอร์พูลฟอร์มตก เขาชี้ไปที่ผลเสมอ สอง นัดล่าสุด คือเสมอฟูแล่ม สองสอง และเสมอลีด ศูนย์ศูนย์
อ้าวเดี๋ยวนะคะ เท่าที่จำได้ในบทความลิเวอร์พูลเองก็ไม่แพ้ใครมา ห้า นัดติดเหมือนกันใช่ไหมคะ ชนะ สาม เสมอ สอง แบบนี้ก็เหมือนเขาเล่าความจริงไม่หมดสิคะ นี่มันศิลปะการเลือกข้อมูลมาโจมตีชัดๆ เลยนี่นา
ถูกเพ้งเลยครับ นั่นคือกลยุทธ์สำคัญเลย ทั้งสองทีมไม่แพ้ใครมา ห้า นัดเท่ากัน แต่สำหรับอาร์เซนอลเขาเลือกเล่าเรื่องการชนะรวดที่แสดงถึงความร้อนแรง แต่สำหรับลิเวอร์พูลเขาเลือกที่จะเพิกเฉยต่อชัยชนะ สาม นัด แล้วมาขยี้ที่ผลเสมอ สอง นัดล่าสุด เพื่อสร้างเรื่องเล่าของทีมที่กำลังสะดุดและฟอร์มตก นี่คือตัวอย่างชั้นครูของการใช้ข้อมูลชุดเดียวกัน แต่เล่าเรื่องออกมาให้ได้ผลลัพธ์ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง
ขนลุกเลยนะเนี่ย คือมันไม่ใช่การโกหก แต่เป็นการเลือกที่จะส่องไฟไปที่ข้อมูลแค่บางส่วน เพื่อให้คนดูเห็นภาพอย่างที่เขาต้องการ โอเคค่ะ พอเขาตั้งธงว่าลิเวอร์พูลฟอร์มตก แล้วพอไปถึงบทสรุปสุดท้าย ผลที่ออกมามันก็เลยแทบจะล็อกเป้าไว้แล้วเลยใช่ไหมคะว่าเขาจะฟันธงไปทางไหน
แน่นอนครับมันคือบทสรุปที่ถูกปูทางมาอย่างดีเยี่ยมแล้ว เขาให้น้ำหนักกับอาร์เซนอลอย่างเต็มที่ โดยให้เหตุผลที่เราได้ยินมาทั้งหมดคือ ฟอร์มร้อนแรงกว่า แถมได้เปรียบที่เล่นในบ้านอีก
แล้วคำทำนายสุดท้ายของเขาคืออะไรคะ ฟันธงเลยไหม
ฟันธงแบบไม่เหลือที่ให้ลังเลเลยครับ เขาบอกว่าทีมที่แนะนำให้เลือกคืออาร์เซนอล ผลที่คาดคืออาร์เซนอลจะคว้าชัยสบายๆ พร้อมกับให้สกอร์ที่คาดการไว้ด้วยคือ สามหนึ่ง
ให้สกอร์มาเลย ชัดเจนมาก
ยังไม่หมดครับ เขายังมีคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยว่า เกมนี้มีโอกาสที่จะยิงกันเยอะ เขาใช้คำพูดแบบถึงลูกถึงคนว่า สกอร์สูงไปเลยพี่น้อง ซึ่งเป็นการให้คำแนะนำที่ชัดเจน จับต้องได้ และสื่อสารโดยตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเขาอย่างแท้จริง
ถ้าถอยออกมามองภาพรวมทั้งหมดนี้ มันคือการวางโครงเรื่องที่แยบยลมากเลยนะคะ เริ่มจากเปิดตัวด้วยข้อมูล เอ ไอ ที่ดูน่าเชื่อถือสุดๆ เพื่อสร้างความได้เปรียบทางจิตวิทยา
ใช่ครับ
จากนั้นก็เอาสถิติในอดีตที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบ มาบิดมุมมองใหม่เพื่อหาจุดที่สนับสนุนเรื่องเล่าของตัวเองให้เจอ
อืม
และปิดท้ายด้วยการสร้างเรื่องราวของฟอร์มปัจจุบันที่วาดภาพให้ทีมหนึ่งเป็นฮีโร่ที่กำลังฟอร์มขึ้นสุดๆ ส่วนอีกทีมเป็นเหมือนตัวร้ายที่กำลังอ่อนแอลง เป็นการเล่าเรื่องที่สมบูรณ์แบบมาก
ใช่เลยครับ มันแสดงให้เห็นว่าเป้าหมายของผู้เขียนมันลึกซึ้งกว่าแค่การให้ข้อมูล แต่คือการโน้มน้าว คือโน้มน้าวให้ผู้อ่านเชื่อและทำตามคำแนะนำของเขา ซึ่งก็ชัดเจนจากการใช้คำอย่างทีเด็ด หรือการโปรโมทช่องทางของตัวเองตอนท้าย ทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความมั่นใจ และกระตุ้นให้คนอ่านตัดสินใจไปในทางที่เขาชี้นำนั่นเอง
งั้นสิ่งที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการวิเคราะห์ผลบอลแต่เป็นบทเรียนเรื่องพลังของการสร้างเรื่องเล่าเลยนะคะ มันทำให้เห็นเลยว่า วิธีการที่เราเลือกจะเล่าหรือนำเสนอข้อมูลนั้น บางทีอาจจะสำคัญกว่าตัวข้อมูลดิบๆ ด้วยซ้ำไป
ประเด็นนั้นสำคัญที่สุดเลยครับ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อด้วยนะ คือแหล่งข้อมูลชิ้นนี้นำเสนอคำทำนายที่มั่นใจมาก ซึ่งทั้งหมดตั้งอยู่บนการตีความข้อมูลในแบบฉบับของเขาเอง
ค่ะ
มันเลยทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า ในการเสพข้อมูลใด ๆ ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬา ข่าวเศรษฐกิจ หรือแม้แต่เรื่องการเมือง เราจะแยกออกได้อย่างไรว่า ส่วนไหนคือข้อมูลที่เป็นกลาง และส่วนไหนคือเรื่องเล่าที่ถูกสร้างขึ้นมาครอบข้อมูลนั้นไว้อีกที และมันเป็นไปได้แค่ไหน ที่บางครั้งเรื่องเล่าที่มันทรงพลังและฟังดูน่าเชื่อถือมากๆ อาจจะกำลังบดบังความเป็นไปได้อื่น ๆ ที่ข้อมูลชุดเดียวกันนั้นพยายามจะบอกเราอยู่ก็เป็นได้